สำหรับในคลิปนี้เราจะมาคุยถึงตัวละครสายหมัดนั่นเองนะ ที่ผมมองว่าเล่นได้ดี และผมจะไม่จัดอันดับนะครับว่าแบบ 1 2 3 4 5 ผมไม่จัดนะครับ เพราะว่าอันดับของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แต่ผมจะเป็นการอธิบายว่า เอ้ยตัวเนี้ยมันดีไม่ดียังไง จะเป็นแนวนั้นนะ แล้วเดี๋ยว ท้ายคลิปผมจะบอกว่าถ้าเป็นผม ผมจะบอกแบบนี้นะ ถ้าเป็นผมผมจะเล่นตัวนี้ โอเคไหม ผมจะบอกเป็นแบบนี้แทน โอเคมา งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลย โดยจากที่เห็นตัวแรกเลยนะฮะ เอาแชงเลย เดี๋ยวมี Legend ด้วยนะ มีทั้ง EX และ Legend นะ เดี๋ยวจะไล่นะครับ ตัวแรกเลยต้องให้แชงครับ แชงเนี่ยข้อดีของมันคือเนื่องจากว่านะ patch ปัจจุบันเนี่ยต้องคุยกันตามตรงนะ เจอนิกะเป็นหลัก ทีเนี้ยเราคุยกันว่าแชงเวลาเจอนิกะเป็นยังไง เราจะพูดแค่นิกะเป็นหลักนะครับ เพราะเจอแม่งทุกเกม ปัญหาเลยเนี่ยถ้าเจอนิกะไอตอนที่เรากำลังจะไปป่าเนี่ยจังหวะมันมี ถามว่าจังหวะมี แต่ถามว่าฆ่าได้ไหมคำตอบคือยาก คำตอบคือยาก เพราะว่าสมมุติถ้าเราไอ stack เก็บมาแล้ว100ปาดหนึ่งทีนิกะไม่ตายนะครับ แต่ครึ่งหลอดและพร้อมลดหลอดเลือด นะ มันได้แค่นั้นแต่ไม่ตายที่เหลือก็รอใหม่แล้วค่อยปาดใหม่ แต่ข้อดีของแชงเนี่ยผมมองว่า เราเล่นแต่ตัวที่ไม่ใช่นิกะ ยกตัวอย่างเช่น มีสายวิ่งเช่นคิดรอ มีเวโรเจอร์ใช่ไหม มีเป็นคิง มีตัวอะไรก็ได้อะได้หมดนะครับสำหรับตัวแชงนะ ผมมองว่าถ้าใครจะเล่นเนี่ย อย่าโฟกัสที่นิกะ ไปโฟกัสที่สายวิ่ง เพราะถ้าสายวิ่งตายก็ดึงธงไม่ได้ ยกเว้นแต่ เจอนิกะสายบูอันนี้ซวยละ ถ้าเจอนิกะสายบูนี่ซวยของจริงเลย เพราะว่าเล่นแม่งไม่ได้จริงนะ อันนี้เอาให้ชัดนะสำหรับตัวแชงแต่ผมบอกว่าเล่นได้นะ อันนี้คืออันดับแรกนะ โทษทีไม่มีอันดับไม่มีอันดับนะโทษที ตัวที่2นะครับผมก็ต้องให้ในส่วนของยามาโตะครับบางคนอาจจะมองว่ากากตัวนี้เล่นไม่ได้ ผมก็จะบอกว่า สำหรับตัวนี้ถ้าใครอยากเล่นได้นะครับ ผมแนะนำว่าใส่3ริมหรือใส่ในส่วนของ3 Going Merry ที่เหรียญมันกำลังจะมาในเร็วๆนี้ เพราะไอ้2เหรียญนี้เทรดเหมือนกันเป๊ะเลยยังไงนะครับ ถ้าตีปกติมีโอกาส 30% ที่จะย่น skill 2 3% เหมือนเหรียญริมเลย ถ้าใครไม่มีริม Going Merry กำลังมา ส่วนเหรียญที่คุณจะใส่นะครับก็คือเกาะ4เลือด4ตี1มันดียังไงนะครับเดี๋ยวผมบอกถึงข้อดีนะไอเซตเนี้ยใช่ครับแม้ว่าคุณจะ ฆ่านิกะได้ยากเพราะตีมันไม่เข้า แต่ไม่ได้หมายความว่าคุณจะยื้อกับนิกะไม่ได้นะครับ เพราะว่านิกะมันก็ไม่ได้ตีแรงเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าเกาะของเราจะหาย แต่นิกะก็ฆ่าเราไม่ตาย โอเคปะแล้วกว่าไอ้นิกะจะเล่นเราได้เนี่ยขั้นต่ำ skill แม่งหมดแล้ว มันฆ่าไม่ตาย สมมติไอตอนที่เราเกาะหมด และเลือดเหลือต่ำกว่าครึ่งหลอด สิ่งที่คุณทำได้นะครับ คือมันรอข้างหลังและรอให้ติด boost พอติด boost ปั๊บเลือดคุณจะเต็ม พร้อมกับ skill 2คุณจะมาไปบู๊ใหม่ และเลี้ยง skill 2เรื่อยๆ ถ้ามี skill 2คือบวกเลยนะครับ แต่ถ้าจังหวะไหนที่แบบที่เลือดลดเยอะแล้ว แล้วไม่มี skill 2ด้วยเนี่ย มาอยู่ข้างหลังรอก่อน จนกว่าจะมี boost แบบเลือดเต็มอ่ะแล้วมี skill 2ให้บู๊อะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแนวยื้อเพื่อเลี้ยง skill อะครับสำหรับตัวยามาโตะนะ ดังนั้นผมเลยมองว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่เล่นได้ นั่นเองนะคะ แล้วก็ไม่ตายใน one hit ด้วย เพราะว่าส่วนใหญ่ฟี่เนี่ยมันจะช็อตมาก่อน พอช็อตเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็ skill 2สวน และไอ้ skill 2ของเราเนี่ยไอ้ตอนที่เราสวนเราสามารถสวนตอนที่เขาใส่หมัดช้างได้หมายความว่า เราก็จะมีเกาะอีกครึ่งหนึ่งด้วยอะไรเงี้ยคือมันผมมองว่ามันเป็นตัวที่ยื้อได้ดี ตัวนี้เป็นตัวที่ยื้อได้ดีแล้วกันแล้วก็ ค่าสายวิ่งทุกตัวได้หมด แต่เจอคิดรอเจออะไรก็ลำบากนะ เพราะว่าเจอคิดรอหรือเจอฟี่ก็เป็นลักษณะเดียวกัน แค่บอกว่ามันยื้อได้ดี แต่ถามว่าเล่นได้ไหมคำตอบคือเล่นได้นะครับ อันดับต่อมาบอกย้ำนะเล่นได้แต่ต้องใส่เหรียญริมนะครับ ถ้าใครแบบไปใส่เหรียญพวกแบบอย่างเงี้ยเล่นยาก เพราะว่า skill 2มันจะ cooldown ไม่ทัน พอไม่ใส่อย่างนี้มันเลยยื้อไม่ได้ อันนั้นคือปัญหานะครับ อันดับต่อมาโซโลครับ อันนี้แน่นอน แต่ว่าผมมีนิดนึงโซโลเนี่ยมี 2 อย่าง อย่างแรกครับคือใส่เป็นเซตนี้เล่น นะครับ เล่นไปเลยตามปกติไม่มีปัญหา ซึ่งผมไม่แนะนำเซตที่คุณควรจะใส่เนี่ยเป็นเซตนี้ อันนี้ที่ผมแนะนำนะ แต่ว่ามีแต่เพิ่มเติมนะครับ มันมีอยู่ 2 ชุดนะครับ ชุดแรกคือทุกเกมเนี่ยที่เราเล่นเราเจอนิกะอยู่ละ สิ่งที่ควรทำนะครับคือการช็อตสัก 2 ช่อง อันนี้คือดีที่สุด ส่วนที่เหลือใส่เป็นเกาะ4ตี3เกาะ4เอ้ยตี4เกาะ3แล้วแต่ไปเลือกเอาไปเลือกเอาแล้วแต่นะครับ แต่ขอขั้นต่ำคือเซตนี้ ไออันที่2เนี่ยแม่ใหญ่ก็คือใส่เป็นเผา2ช่อง หรือจะไม่ใส่ก็ได้ โอเคปะใส่เผาหรือไม่ใส่ก็ได้ ทีเนี้ยเราเน้นโฟกัสได้สมมติว่าถ้าเราใส่เป็นอย่างเงี้ยแค่ช็อตก็เล่นแม่แค่นิกะ แต่ถ้าเราใส่เผาด้วยเนี่ยก็เล่นได้ทั้งนิกะทั้งแม่ใหญ่ เพราะว่าบางเกมเราเจอแม่ใหญ่ด้วยใช่ไหมบางเกมเจอนิกะด้วยเจอ2ตัวคุณบวกได้คู่เลย โอเคปะบวกคู่เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยมีอีกเซตหนึ่งก็คือใส่ลูกกวาดด้วย อันนี้ผมไม่แนะนำเพราะว่า patch เนี้ยไม่แนะนำเพราะเราไม่เจอเปลอสอยู่แล้ว แต่ถ้า patch ไหนที่แบบเปลอสเริ่มกลับมาเล่นได้แล้ว เราอาจจะทำสลับกันก็ได้ เช่นเอาการลูกกวาดเลยเซตหนึ่งงงปะส่วนไอ้แม่ใหญ่กับอันเนี้ยก็เป็นแบบใส่เป็นตีสี่เกาะสี่คือสลับกันอะ เอาอันช็อตออก สมมุติถ้าใน patch นั้น ถ้าเปลอสกลับมานิกะต้องไม่มี ถูกไหมมันจะสลับกัน เราก็แค่เอาไอ้เนี้ยเปลี่ยนเป็นโจมตีแล้วก็ไอ้ที่เป็นช็อตตรงเนี้ยไปเปลี่ยนเป็นของเปลอสแทนมันจะสลับกันครับ patch มันจะสลับเรื่อยๆดังนั้นหมายความว่ามันโซโลจะเล่นได้ก็ต่อเมื่อคุณย่นสถานะนั่นเอง อันนี้คือที่ผมต้องการจะบอกนะครับ ถ้าสมมุติว่าในอนาคตมีสถานะใหม่ขึ้นมาเช่นอย่างตัวแบ็กมาเรีย อาจจะเป็นสถานะใยแมงมุมไหมใครโดนใยแมงมุมอาจจะเดินช้าลงอาจตีช้าลงอะไรอย่างเงี้ยครับ อันนี้แค่สมมุตินะ คุณก็ไปใส่เซตเหรียญแบ็กมาเรียที่เป็น3ไคโด อะไรอย่างนั้นนะครับคือโซโลมันจะเล่นได้ทุก patch เลย ขออย่างเดียว กันสถานะใน patch นั้นให้ได้ส่วนทำไมผมต้องบอกว่าขอเหอะ กันช็อต เหตุผลเพราะว่าไอตอนที่โซโลโดนช็อตเนี่ยมันโดนเหมือนเดิม แต่ประเด็นคือระหว่างที่โดนช็อตและไอลูฟี่จะเดินมาหาเราเนี่ย มันทำเราไม่ได้ไอ skill 2ของมันไม่ว่ามันจะกระทืบไม่ว่ามันจะหมัดช้างมันจะทำไม่ได้เพราะช็อตเราจะหายก่อน ประเด็นคือฟี่ถ้า skill ใส่2หาเราไม่ได้ โซโลไม่ตายทุกกรณีเพราะฟี่แม่งตีไม่เข้า เอาให้ชัดถึงตรงนี้ก่อนนะ ฟี่ตีไม่เข้าทุกกรณีนะครับดังนั้นหมายความว่าเซตนี้ทำมาเพื่อฆ่าฟี่โดยเฉพาะและฆ่านามิโดยเฉพาะ นั่นเองนะครับเอาให้เคลียร์นะผมเลยอยากแนะนำเป็นอย่างนี้ถ้าใครจะเล่นโซโลสำหรับแผ่นนี้สำหรับผมมองว่าอันนี้ดีสุดแต่ขออย่างเดียวเซตนี้ดีที่สุดคือใส่ช็อตกัน2อันนี้ใส่ตีธรรมดาไปก่อนก็ได้ยังไม่ต้องมีเผาก็ได้เพราะส่วนใหญ่เจอแต่นิกะ นั่นเองนะครับอันนี้คือเซตค่านิกะเนาะ ส่วนถ้าใครไม่ทำใส่เซตนี้เล่น บอกแล้วนะว่าไม่แนะนำแต่ถ้าใครจะเล่นก็ตามสบายแต่ผมบอกเลยว่าเล่นลำบากเพราะว่าโดนช็อตทีคุณก็โดนนิกะฆ่าได้เช่นเดียวกัน นะครับแต่ถือว่าเป็นตัวละครที่เล่นได้ไหมเล่นได้นะแต่ก็ยังมีวงเล็บอีก ถ้าเจอฟี่ที่แบบเก็บ stack เป็นเจอโซโลไม่เล่นไปธงอื่นเลยอย่าปล่อยให้โซโลดึงธงไปเลยแล้วผมไปเก็บ stack อะไรเงี้ยแล้วกลับมาเล่นโซโลก็เล่นได้แต่ทีนี้อาจจะมีบางคนแบบ เฮ้ยแต่ผมอะเล่นโซโลผมตบนิกะสบายมากเลยนะอะไรเงี้ยก็อาจผมก็อยากจะบอกว่าเราอาจจะไม่เจอเกมเดียวกันก็ได้มั้ง เพราะว่าที่ผมเล่นโซโลผมไม่ได้รู้สึกว่ามันเล่นสบายครับอันนี้คือจากส่วนตัวนะแล้วเดี๋ยวมีคนถามว่าเอาแล้วอย่างผมเนี่ยจะทำเป็นเซตนี้ไหมคำตอบ ไม่ครับ เพราะถึงทำก็ไม่เล่น โอเคป่ะส่วนตัวผมเล่นนิกะผมไม่ได้เล่นโซโลยกเว้นแต่ว่าแผ่นไหนที่นิกะเล่นไม่ได้แล้วแบบโซโลแม่งมายืนหนึ่งเลยคือแบบเฮ้ยโซโลแม่งต้องเล่นว่ะ ผมก็จะเล่นแต่ patch นี้มันไม่ใช่ไง patch นี้มันเป็นนิกะผมก็จะเล่นแต่นิกะคำตอบมีเท่านี้นะครับอันนี้คือเรื่องอนาคตถ้าแบบโซโลมันเล่นเป็นเบอร์หนึ่งเลยผมก็จะกลับมาเล่นโซโลนะผมชอบตัวเก่งโอเคไหมผมชอบเล่นตัวที่มันสบายเนาะ อันดับต่อมานะฮะก็คือในส่วนของโรเจอร์ครับโรเจอร์เป็นอีกตัวหนึ่งที่กลับมาเล่นได้สบายมากเหตุผลทำไม เหมือนเดิมครับเอานิกะเป็นสารตั้งต้นเหมือนเดิม นิกะเนี่ย def อยู่ที่70นะครับ 70% สูงสุดแต่ไอ โรเจอร์กับแชงเนี่ยเหมือนกันคือ100แต่โรเจอร์ดีกว่านิกะดีกว่าแชงตรงที่แชง warp ไปหาถึงตัว โรเจอร์ไม่ใช่ครับโรเจอร์ปาดไอตอนปาดเนี่ยนิกะไม่สามารถ ซัดปิวได้เลยหรือถ้าคุณเจอนิกะที่ชอบแบบเคาน์เตอร์บ่อยๆนี่หวานหมูเลยนะ1คาโมซาริปึ้งถ้าแม่งไอจะซัดปิวอีกทีอ่ะผมก็ skill 2รอแล้วปึ้งทีเดียวตาย มันเป็นตัวละครที่ฆ่านิกะได้ครับ สำหรับตัวนี้นะผมมองว่าเล่นสบายกว่าแชง สำหรับผมนะเล่นสบายกว่าดังนั้นผมไม่จัดอันดับว่าตัวไหนแต่ถ้าถามผมผมเล่นตัวนี้ สำหรับผมนะ ผมจะเล่นนิกะคู่โรเจอร์ผมอาจจะเล่นแชงไม่ช่ำก็ได้แต่ผมมองว่าโรเจอร์แม่งฆ่าได้ทุกตัวใน meta นี้ทั้งหมดเลยผมเลยมองว่าแม่งได้ผมน่าจะเล่นคู่กัน ครับแต่ถ้ามีนิกะแล้วก็คงเล่นคู่ไคโดนะเพราะว่าติดวิ่งดีกว่าแค่นั้นเอง อ่ะอันดับต่อมาให้เป็นในส่วนของซันจิครับเพราะว่าณ patch ปัจจุบันเนี่ยเจอแชงเจอโรเจอร์เจอนิกะต้องบอกก่อนตามตรงนะครับอย่างเมื่อกี้ โรเจอร์ฆ่านิกะได้ แชงฆ่านิกะได้แต่แชงลำบากกว่าโรเจอร์นะแล้วก็ในส่วนของซันจิบอกเลยว่ามันจะเป็นกรณีเดียวกับโรเจอร์ แต่เล่นลำบากกว่าโรเจอร์ โอเคไหม โรเจอร์ยืนมาบน ยืนบนก่อน ไอโซโล อะไรนะโซโลซันจิแชงจะอยู่ข้างล่างโรเจอร์สำหรับผมนะจะเป็นแบบนี้ ลำบากพอกันแต่เล่นได้นะครับ เลยพูดไม่เยอะนะมันเล่นได้แต่มันไม่ได้มันได้ไม่เยอะ ต่อมาคืออุตะครับ อุตะเป็นอีกตัวหนึ่งที่มีจังหวะในการฆ่านิกะได้โดยคุณใช้ skill ที่2พุ่งไปก่อนพุ่งหนึ่งทีปึ้ง เลือดจะลดเกินครึ่งหลอด หลังจากนั้นนะครับใช้ skill 1ตึงแล้วฆ่าแม่งเลย วงเล็บถ้านิกะเก็บ def มาเต็มแล้วไม่ตายนะครับ <laughs> แม้ว่าพุ่งเลือดเหลือครึ่งหลอดแต่ว่าเราใช้ skill 1ใช่มันติดตึง แต่ไม่ตายนะเอาให้ชัดนะติดแต่ไม่ตายนะครับเพราะว่าแม่งถึก ตีไม่เข้าครับมันจะเหมือนกับโซโลอ่ะ ตียังไงก็ตีไม่เข้าครับเนี่ยคือปัญหาแต่สามารถรับมือกับนิกะได้ไหมและรับมือกับหลายๆตัวได้ไหมเช่นโรเจอร์แชงได้หมดเลยครับดังนั้นสีแดงถ้าคุณจะเล่นถามผม เล่นอุตะ ดีกว่าโซโลอันนี้ส่วนตัวผมให้แบบนี้นะ บางคนอาจจะมองไม่เห็นด้วยอันนี้ต้องขอโทษด้วยอาจจะบอก ตรงๆไปหน่อยอันนี้ผมตอบจากที่ผมประสบการณ์เจอมาเองส่วนตัว นั่นเองนะครับก็ทั้งหมดผมให้เป็น6ตัวนี้แล้วผมจะไม่บอกว่าตัวไหนยืน1เพราะยืน1ของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับบางคนอาจจะบอกเฮ้ยโซโลยืน1บางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยแชงเขียวยืน1บางคนอาจจะมองว่า แชงน้ำเงินยืน1ยืน1ของแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่ผมจะตอบจากที่ผมเล่นมาส่วนตัวเป็นผมเลือกโรเจอร์เพราะ patch นี้แม่งเล่นสบายที่สุดแล้ว อันเนี้ยผมตอบจากส่วนตัวนะครับแล้วก็ให้สบายอีกตัวหนึ่งก็น่าจะเป็นในส่วนของอุตะแต่อุตะมีปัญหาอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้คือว่า แม่งฆ่านิกะไม่ได้ผมมองตรงนี้เป็นหลักเวลามองอ่ะมองให้นิกะ def 70ไปเลย ตัวไหนที่ฆ่ามันได้ถ้านิกะ def 70% มีแค่แชง กับโรเจอร์2ตัวเท่านั้น ทีเนี้ยผมเลยมองว่า โรเจอร์มีโอกาสฆ่านิกะได้สูงกว่า แค่นั้นเองสูงกว่าแชงแต่ไม่ได้บอกว่าแชงจะฆ่าไม่ได้นะ โอไหมโอไหมอยากบอกถึงตรงนี้ก่อนคลิปนี้ก็น่าจะจบเป็นดังนี้สำหรับสายหมัดในความคิดเห็นของผมนะครับคำตอบคือ โรเจอร์ครับ